สำหรับการมาร่วมอบรมคอร์สในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่ในหัวเรา ความฝันความคิดข้อมูลอะไรที่มันสเปะสปะอยู่ในหัวนะคะ ตอนนี้มันมีการคัดกรองจากหน้างานจริง ๆ ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป้าหมายเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะทำอะไรยังไง การที่เราจะลากฝันเราออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะ หมายถึงว่ามาทำลงมือทำจริง ๆ เนี่ย มันเริ่มมีข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ความคิดที่ว่ามันยากหรือความฝันลมๆแล้งๆเนี่ยมันเริ่มเป็นความจริงขึ้นมาสำหรับโบเลล่านะคะ ซึ่งคอร์สนี้รู้สึกว่ามันได้ประโยชน์มากจากการมาร่วมคอร์สหนึ่งคือเราได้มาเห็นมุมมองต่างๆ ของเพื่อนร่วมคลาสนะคะ แล้วก็การที่เราได้ข้อมูลจากคุณครูทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันมีอะไรสนุกมากกว่าการมาล่าฝัน มันก็คือการเรียนรู้ในทุกๆก้าวที่เรากำลังจะไปนะคะ ขอบคุณนะคะกับการมาร่วมคอร์สนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกันค่ะ ที่กล้าจะมาลงทุนด้านนี้ค่ะ
ตลอด 2 วันก็ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้นะครับ แล้วก็ได้รู้ในสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ในการทำโรงแรมนะครับ ก็เป็นคอร์สที่ดีที่แนะนำที่ใครที่อยากจะทำธุรกิจโรงแรม หรืออยากจะมีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของโรงแรมสักที่หนึ่งก็แนะนำให้มาเรียนนะครับ
ที่ได้มาสัมมนา2วันนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการที่เรามารับความรู้จาก 8 ปีที่อาจารย์เนี่ยสั่งสมประสบการณ์ แล้วก็ลองมาก่อนหน้านั้นให้เราแล้วนะฮะเราเขาก็สรุปมาเป็นในหนังสือ 2 วันนี้ ที่เราสามารถอ่านแล้วก็ต่อยอดต่อไปได้เลย พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณอยากจะทำโรงแรมอะครับคุณจะต้องรอบรู้ในทุกๆด้าน เพื่อที่จะเป็นผู้จัดการโรงแรม หรือเป็นเจ้าของโรงแรมที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถใช้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้คุณอย่างยั่งยืนนะครับ คนที่อยู่ในการสัมมนาในรอบนี้ก็ nice ทุกคนครับ รวมถึงอาจารย์ก็เป็นคนที่ nice มาก ถ้าคุณมีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมขนาดเล็ก ที่นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่คุณจะเริ่มต้นรู้ทุกอย่างของการเริ่มต้นการเป็นเจ้าของโรงแรมครับ